การที่เราได้รับคำขอบคุณจากชาวบ้านทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น แค่เห็นว่าทุกคนให้ความร่วมมือกับเราในการที่เราทำงานทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขในการอยากจะกลับมาพัฒนาหมู่บ้านของเราตรงนี้ ไม่จำเป็นจะต้องมีตำแหน่ง เราเป็นชาวบ้านธรรมดา งานเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราอยากให้คนทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยการที่คุณได้กลับมาทำอะไรเพื่อที่นี่ก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง ชื่อคณิษฐาคำชูค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านป่าแดงเหนือหมู่ที่1ตำบลหนองพยอมอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร
ก่อนที่ตัวเองจะกลับมาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่เนี่ยซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ยังสาวยังสวยเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำอะไรมาก่อนทำไมเราถึงตัดสินใจกลับมาที่บ้านของเรา
ค่ะ โอ้โห ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เป็นผู้สื่อข่าวกีฬาจนมาเป็นหัวหน้าผู้สื่อข่าว
ครับผม
แล้วก็ได้จัดรายการวิทยุ ได้จัดรายการทีวี
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่อยู่ดีกลับมาบ้านนะพี่
เนาะ นั่นน่ะสิเราทำงานมาตั้ง13 ปีทำไมอยู่ดีเราถึงอยากกลับมา คือตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านกัน2 คน แล้วก็มีลูกชายคนโตของเราเนี่ยให้พ่อกับแม่เลี้ยงอยู่ที่นี่ ช่วงนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยป่วยเป็นโรคหัวใจ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะถึงวันและที่เราจะกลับมาดูแลที่บ้านเรา ทั้งที่เราก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าณตอนนั้นเนี่ยเราจะมาทำอะไร ก็ลาออกมาโดยที่เอาจริงๆคือคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เห็นด้วย เพราะตอนนั้นเราก็ถือว่า
ตำแหน่งหน้าที่การงานถือว่าดี
กำลังดีกำลังดี
แล้วพอกลับมาจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกได้มาดูแลได้อยู่กับครอบครัวเป็นยังไง
ค่ะ รู้สึกดี แต่ตอนนั้นดีไม่มีเงินนะเพราะเรายังใช่เรายังไม่รู้เราจะทำอะไรไง
ดี <laughs> เพราะยัง ไม่รู้ดูเลย
จนเราได้มาค้าขายอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกก่อนแล้วก็ไปไปมามา
ครับ
มันในช่วงพอดีผู้ใหญ่บ้านคนเก่าเกษียณวาระพอดี
เกษียณพอดี อ๋อ
แล้วเราก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่กลับมาเรื่องของการศึกษาเราก็จบปริญญาโทมา เรื่องของการทำงานเราก็ทำงานมาเยอะ เรื่องของครอบครัวเราก็มีคนที่ดูแล support เราเป็นอย่างดี ที่นี่เขาก็เลยเห็นว่าเฮ้ยเราน่าจะโอเคไหมกับการมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยตัดสินใจลงสมัครเลือกตั้ง ตกใจอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็รู้สึกแปลกใจว่าเฮ้ยเราจะทำหน้าที่นี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้ว่า ในหมู่บ้านเราทำอะไรมาบ้าง เพราะก่อนหน้าที่เราได้กลับมาเนี่ย2-3 ปีเนี่ยเราก็มาช่วยเหลืองาน
นี่
ในหมู่บ้านอยู่เพราะเราก็เกิดแล้วก็โตอยู่ที่นี่
บ้านอยู่เลย
เราโชคดีที่ชาวบ้านเขาก็ให้ความสนับสนุนเราเป็นอย่างดี ก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นภาระ เราชอบที่จะพัฒนาหมู่บ้าน
อือฮึ
อยู่แล้ว คือมันดูสวยหรูเนาะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือเป็นสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
อาชีพหลักของคนที่นี่คือการทำการเกษตรครับรองลงมาเป็นเรื่องของอาชีพทอผ้า ซึ่งที่นี่ขึ้นชื่ออย่างมากกับผลงานผ้าทอมือที่เป็นเอกลักษณ์จึงถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ผู้ใหญ่โบพยายามผลักดันและส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนโดยอาศัยความรู้ความสามารถที่มีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าศูนย์ทอผ้าบ้านป่าแดง เป็นศูนย์รวมอีกที่หนึ่งที่ได้มีการจัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ก่อนพี่มาเป็นผู้ใหญ่บ้านอีก สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรื่องของการเผยแพร่งานฝีมือ
ครับ อือฮึ
จริงๆแล้วผ้าทอบ้านป่าแดงของเราเนี่ยดังอยู่แล้ว ดังในระดับทั้งจังหวัดในระดับประเทศเลยก็ว่าได้ แต่ทีนี้ว่าด้วยหลังๆมามันก็มีหลายพื้นที่ที่เขาทำเช่นเดียวกัน
กัน
เราก็เลยอยากจะทำยังไงก็ได้ให้คนภายนอกได้รู้ว่าเฮ้ยเรายังทำอยู่และฝีไม้ลายมือของเราก็ยังไม่ตกนะทำเหมือนเดิมยังสวยเหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญเลยทางโรงเรียนในหมู่บ้านของเราชื่อโรงเรียนวัดป่าแดงเนี่ยเขาก็จะมีคุณครูที่นำตรงนี้เนี่ยไปสอนให้กับเด็ก
อือฮึ
ๆ เป็นการรุ่นสู่รุ่นน่ะจากคนที่พอจะเริ่มอายุเยอะขึ้นแล้วแล้วก็ให้เด็กๆได้รับต่อตรงนี้ไป เขาก็จะได้นำตรงนี้เนี่ยไปเป็นอาชีพในอนาคตได้
อันนี้ก็เป็นอีก
ค่ะ
เรื่องหนึ่งที่พี่โบเองก็บอกให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการศึกษา
ค่ะ ใช่ใช่
เพราะการศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญของชีวิต การมาในครั้งนี้ทางบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด จึงได้ร่วมกับ AWAKE MEDIA นำอุปกรณ์กีฬามามอบให้ เพื่อขอเป็นส่วนหนึ่งในฟันเฟืองเล็กๆ ร่วมส่งต่อโอกาสให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนวัดป่าแดงครับ
โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนซึ่งเป็นลูกหลานของหมู่บ้านป่าแดง และด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือคุณพ่อเนี่ยเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นี่แล้วจนเกษียณเลย
ครับ
และเราเองก็มีความผูกพันจนกระทั่งเรามาเป็นผู้นำหมู่บ้านก็คือมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน และมาเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนวัดป่าแดง ดังนั้นถ้ามีกิจกรรมใด ๆ ที่เราสามารถช่วยเหลือได้ ก็จะเป็นการช่วยเหลือกันในทุก ๆ กิจกรรม
โรงเรียนวัดป่าแดงของเราก็เปิดทำการสอนแต่ชั้นอนุบาลถึงม.3 โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของชุมชนของตำบลหนองพยอมเลย ในปัจจุบันเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่าย โรงเรียนเราเนี่ยอยู่ไม่ได้ถ้าโรงเรียนเราขาดชุมชน ชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นชุมชนที่เปิดโอกาสและก็มอบโอกาสดีๆให้กับทางโรงเรียนเสมอมานะครับ โดยเฉพาะผู้ประสานงานอย่างเช่นผู้ใหญ่โบ ท่านมอบโอกาสดีๆให้กับโรงเรียนมาเสมอ ถ้าโรงเรียนไม่รับโอกาสไม่มีการประสานงานกับชุมชนเนี่ยจะทำให้โรงเรียนเราพัฒนาต่อไปไม่ได้ เมื่อมีโอกาสเข้ามาโรงเรียนจะขอรับไปก่อน เพราะว่าผมมองว่าโอกาสทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยเด็ก ๆ เราได้ประโยชน์ รวมทั้ง ชุมชนก็ได้ประโยชน์ด้วย เพื่อพัฒนาคุณภาพ เพื่อปั้นเด็กที่ดีมอบกลับสู่ชุมชน และก็ให้ประเทศชาติเราต่อไป ผมขอขอบคุณบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดร่วมกับ AWAKE MEDIA ที่มามอบโอกาสให้กับเด็กๆโรงเรียนวัดป่าแดง ซึ่งโรงเรียนจะนำอุปกรณ์กีฬาและสิ่งที่ได้มาวันนี้เอาไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
คือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราจะต้องกลับมาอยู่บ้าน และเราทำอะไรให้กับเขาได้บ้าง ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแค่เริ่มต้นจากการแบบเป็นคนดีในหมู่บ้าน เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ต้องคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก เรามองภาพส่วนรวม ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้ เป็นชาวบ้านนี่แหละ ช่วยกันเราทำเลย ไม่ต้องปรับหรือทำตามให้มันเป็นทันสมัยก็ได้ เราอยู่ในวิถีชีวิตของเราอย่างเนี้ยแต่ทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ยพัฒนา ขึ้นไป
รู้สึกยังไงครับพี่โบวันนี้ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็มีแต่คนเรียกผู้ใหญ่โบขอบคุณนะแม้แต่ท่านผอ.เมื่อสักครู่ก็บอกว่านี่คือสิ่งที่ดีมากๆสำหรับโรงเรียนแห่งนี้คือการที่มีชุมชนที่เข้มแข็งมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
พอเราได้ฟังแบบนี้
แหม <laughs> พูดน้ำตาจะไหล
รู้
<laughs> พูดแล้วก็น้ำตาจะไหลคือ เป็นคนที่บ่อน้ำตาตื้นเราไม่รู้แหละที่ผ่านมามันเป็นยังไงแต่เราเข้ามาเนี่ยเราก็อยากทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ที่ผ่านมาก็ชาวบ้านเองเขาก็ขอบคุณเราเยอะพอสมควรกับการที่เฮ้ยเราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เข้ามาช่วยเหลือได้เข้ามาพัฒนาหมู่บ้านเขาอาจจะยังไม่เห็นในปี2ปี
เขา อือฮึ
นี้ที่เราอยู่แต่ความเปลี่ยนแปลงมันก็เริ่มไปในทิศทางที่ดีเราก็หวังว่าเราจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากชาวบ้านแล้วก็โรงเรียนทุกที่ที่เราอยู่ที่นี่เราอยากได้รับความร่วมมืออย่างนี้ตลอดไปเพื่อที่จะให้หมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักได้มากยิ่งขึ้น
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu